สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะจะขอพูดถึงเสื้อชูชีพค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบท่องเที่ยวไปตามแม่น้ำทะเล หรือว่ามีแผนที่กำลังจะไปเที่ยว ในสถานที่ที่จำเป็นจะต้องมีการโดยสารเรือนะคะ ท่านจะได้เลือกซื้ออุปกรณ์การช่วยชีวิต หรือว่าเสื้อชูชีพได้อย่างถูกต้องนะคะ ทุกท่านจะต้องมาทำความรู้จักกับเสื้อชูชีพกันไว้นะคะ เพราะว่ามันจำเป็นมากเลยนะคะ เพราะถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ สิ่งที่จะช่วยชีวิตเราได้ในขณะนั้นก็มีเพียงแค่เสื้อชูชีพเท่านั้นค่ะ เนื่องจากว่าเพื่อนหรือว่าคนอื่นๆ เขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเขาเองนะคะ แม้กระทั่งความช่วยเหลือก็อาจจะมาไม่ทันท่วงทีนะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อชูชีพคือสิ่งที่สำคัญ รวมไปถึงวิธีการสวมใส่ที่ถูกต้องด้วยค่ะ เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการที่จะเลือกซื้อหรือว่าเลือกใส่นะคะ ก็อุปกรณ์ช่วยชีวิตลักษณะนี้จะมี 2 ชนิดที่ใกล้เคียงกันนะคะ นั่นก็คือ 1. เสื้อชูชีพนะคะ 2. เสื้อพยุงตัวค่ะ ซึ่งทั้ง 2 ชนิดนี้นะคะ ก็เป็นเสื้อป้องกันการจมน้ำทั้งคู่ แต่คุณสมบัตินั้นแตกต่างกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเสื้อพยุงตัวกันก่อนนะคะ เสื้อพยุงตัวจะถูกออกแบบมาเพื่อพยุงร่างกายของผู้ที่สวมใส่เนี่ยให้ลอยอยู่ในน้ำได้นะคะ แต่นะคะ เสื้อพยุงตัวจะไม่สามารถช่วยท่านได้ในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าเสื้อชนิดนี้นะคะ ผู้สวมใส่จะต้องมีสติ แล้วก็สามารถที่จะ ยังคงช่วยเหลือตัวเองได้บ้างส่วนหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องตีขาเพื่อช่วยให้หน้าไม่คว่ำค่ะ จะได้ไม่จมน้ำนะคะ หน้าจะได้ไม่จมน้ำแต่เสื้อชนิดนี้นะคะ เมื่อสวมใส่แล้วก็จะสามารถเคลื่อนที่ไปในน้ำได้อย่างคล่องตัวค่ะ ดังนั้นเสื้อชนิดนี้นะคะ จึงเหมาะสำหรับการเล่นกีฬาทางน้ำต่างๆ เช่น พวก เจ็ตสกี สกีน้ำ เรือใบ หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นกีฬาทางน้ำนะคะ เขาจะนิยมใส่เสื้อพยุงตัวกันนะคะ เนื่องจากว่าใส่สบาย เคลื่อนไหวได้คล่องตัว แต่ก็จะมีแต่ต้องมีสติด้วยนะคะ เพราะว่า ต้องออกแรงตีขาช่วยด้วยค่ะ หน้าถึงจะไม่คว่ำนะคะ หน้าถึงจะ ไม่จมน้ำนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนคะ เสื้อพยุงตัวคือเสื้อที่ออกแบบมาให้เป็นตัวช่วยให้ลอยอยู่ในน้ำมากกว่าเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะคะ ซึ่งมันเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่มีสติแล้วก็รู้สึกตัวอยู่เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็ไม่เหมาะกับกรณีผู้ประสบเหตุที่ไม่รู้สึกตัว หรือว่าหมดสติหรือว่าสลบไปนะคะ เนื่องจากว่าเสื้อพยุงตัวไม่สามารถพลิกให้หน้าของผู้ที่สวมใส่เนี่ยหงายขึ้นเหนือน้ำได้นะคะ อาจจะได้แค่ลอยตัวอยู่ในน้ำไม่จมเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือเสื้อพยุงตัวค่ะ ค่ะต่อไปเรามาพูดกันถึงเสื้อชูชีพนะคะ เรามาดูกันว่ามันจะแตกต่างกับเสื้อพยุงตัวยังไงบ้างนะคะ เสื้อชูชีพมีหลายประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 คือประเภทโฟมค่ะ คุณสมบัติของประเภทโฟมนะคะ ก็คือทำให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยสามารถลอยตัวในน้ำได้ และก็ยังสามารถทนแรงกระแทกต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ประเภทที่2นะคะเป็นแบบพองลมค่ะ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่สวมใส่เกิดความคล่องตัวขึ้นมานะคะ ก็จะสบายตัวกว่าแบบโฟมแบบแรกนะคะ เสื้อชูชีพพองลมนะคะมี 3 ชนิดคือ พองลมเองโดยอัตโนมัตินะคะ การทำงานก็คือเมื่อสัมผัสกับน้ำเนี่ย มันก็จะพองลมเองทันทีเลยนะคะ เหมาะกับผู้ที่ทำงานที่เสี่ยงที่จะได้รับอันตรายมาก อย่างเช่น มากถึงการหมดสติไปเลยนะคะ เช่นพวกคนที่ทำงานบนเรือสินค้าหรือว่า เรือเดินทะเลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจนทำให้หมดสติอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมาะกับ ประเภทพองลมอัตโนมัตินะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือพองลมโดยการเป่าด้วยหลอดนะคะ ซึ่งหลอดเนี่ยเขาก็จะมีติดมากับเสื้อให้เลยนะคะ เหมาะกับผู้สวมใส่ที่ยังคงมีสติในขณะประสบเหตุนะคะ เช่น อยู่บนเครื่องบินนะคะ ก็สามารถที่จะมีแบบ ชูชีพแบบเป่าอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่ายังมีสติอยู่นะคะ แล้วก็บินเหนือแหล่งน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือป้องกันไว้ก่อนนะคะสำหรับประเภทที่ 3 ก็คือแบบพองลม ซึ่งพองลมโดยการใช้มือกระตุกนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นการกระตุกเองเท่านั้นเสื้อถึงจะทำงานนะคะ เสื้อแบบนี้ก็เหมาะกับผู้สวมใส่ที่ยังมีสติในขณะประสบเหตุเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ข้อสำคัญไม่ว่าเราจะใส่เสื้อชูชีพ หรือว่าเสื้อพยุงตัวนะคะ เราจะต้องทำการล็อกทุกจุดนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คว่า เสื้อยังคงใช้งานได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพ ก่อนการสวมใส่หรือว่าก่อนการลงน้ำนะคะ ต้องมีการตรวจเช็คก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของเสื้อชูชีพต่างๆนะคะว่า ในกรณีของเสื้อชูชีพเนี่ยหากผู้ที่สวมใส่ใส่เสื้ออย่างถูกต้อง และเสื้ออยู่ในสภาพการใช้งานดี มีประสิทธิภาพเต็มที่ครบถ้วนนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ผู้ประสบเหตุอาจจะไม่ได้สติ เสื้อชนิดนี้นะคะสามารถที่จะช่วยให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยพลิกตัวหงายเพื่อลอยขึ้นมาอยู่เหนือน้ำได้นะคะ ในตำแหน่งที่ปากและจมูกเนี่ยอยู่เหนือแนวน้ำค่ะ แม้ว่าผู้ที่สวมใส่จะหมดสติไปแล้วก็ตามนะคะ เนื่องจากว่าเสื้อชูชีพจะมี แรงลอยตัวสูงมากนะคะ ถูกออกแบบมาให้ผลักตัวของผู้ประสบภัยเนี่ยให้หงายหน้าขึ้นค่ะ แม้ขณะนั้นไม่ว่าคุณจะมีสติหรือไม่มีสติก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อชูชีพจึงเหมาะกับ ในทะเลในน้ำเชี่ยวในน้ำไหลนะคะ เสื้อชูชีพก็จะดีที่สุดนะคะสำหรับการช่วยเหลือชีวิตนะคะ แต่ก็ยังมีข้อเสียหรือว่าข้อจำกัดบ้างนะคะ ก็คือเมื่อใส่เสื้อชูชีพแล้วเนี่ยก็จะทำให้เทอะทะนะคะสำหรับผู้ที่สวมใส่ก็อาจจะเคลื่อนไหวลำบากนิดนึงนะคะ ไม่สะดวกในการเคลื่อนไหวค่ะ นี่ก็คือข้อเสียหรือว่าข้อจำกัดของเสื้อชูชีพนะคะ และเวลาที่เราไปเที่ยวตามรีสอร์ทต่างๆ หรือว่าตามสถานที่ต่างๆ ที่ เราจะต้องสวมใส่เสื้อชูชีพ หรือว่าเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับเรืออะไรอย่างนี้นะคะ เราได้แบบไหนมา เราได้แบบไหนมาใส่จากผู้ประกอบการเอาแบบไหนมาให้เราใส่ล่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตามเกาะต่างๆ หรือว่าตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมักจะให้เราใช้เสื้อพยุงตัวค่ะ นะคะ เนื่องจากว่าแขกที่มาใช้บริการเนี่ย อาจจะมาเป็นระยะสั้นๆ หรือว่า ได้นั่งเรือสัก 10 นาทีหรือว่า 15 นาทีอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออยู่ในน้ำตื้นนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมากันเป็นหมู่คณะ ซึ่งทางผู้ประกอบการนะคะ ก็มั่นใจว่ามีความช่วยเหลืออยู่ใกล้เคียง พร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือทันทีหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าหากใครไม่เคยสังเกตก็ จะได้สังเกตเป็นนะคะว่าผู้ประกอบการเอาเสื้อชนิดไหนให้เราใส่ หรือว่าหลังจากดูคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะเลือกเสื้อได้เหมาะสม หรือว่าดีที่สุดสำหรับเรานะคะ ในส่วนของราคาของเสื้อชูชีพต่างๆนะคะ ก็จะมีหลากหลายราคาเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูนะคะ เลือกให้ตรงกับเรามากที่สุดนะคะ ว่าเราจะต้องการใช้แบบไหนอะไรนะคะสำหรับคุณภาพนะคะ เสื้อชูชีพคุณภาพต่ำจะช่วยพยุงตัวได้ประมาณ 3-6 ชั่วโมงค่ะ เสื้อชูชีพคุณภาพดีนะคะ จะช่วยพยุงตัวได้ประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะคะ ราวๆนี้นะคะวิธีการสวมใส่เสื้อชูชีพที่ถูกต้องนะคะ คือให้ด้านหน้าเข็มขัดเนี่ยมาอยู่ตรงด้านหน้าลำตัวของเรานะคะ ปรับระดับเข็มขัดให้พอดีตัว โดยจะมีสายรัดอก สายรัดเอว แล้วก็สายรัดระหว่างขา โดยการปรับระดับที่ดีนะคะ สายรัดทั้งหมดนะคะ ไม่ควรที่จะแน่นเกินไป หรือว่าหลวมจนเกินไปนะคะ ใส่ให้พอดีนะคะ ทุกครั้งนะคะ ต้องทดลองเป่านกหวีดที่ติดมากับเสื้อชูชีพนะคะ ก่อนลงน้ำจะต้องทดสอบดูว่าใช้งานได้หรือเปล่าค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็รับชมคลิปอย่างมีความสุขค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ